โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ ช่อง JuminZ นะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้สคริปต์ Root Hub แล้วกันนะ ขั้นตอนแรกก็เข้าเกม แล้วก็รันสคริปต์ มันก็จะได้แบบหน้าตาประมาณนี้ เปิดมาแล้วมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร Change log กับอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็อันแรกเลย auto auto คืออะไร auto คือหมวดการ auto farm อะไรต่างๆ มาดูอันแรกก่อน enable webhook ก็คือ webhook อ่ะ มันเป็นลิงก์ เรียกว่าอะไรดี ลิงก์บอทแล้วกันนะ เออ ลิงก์บอท เอาแบบแจ้งเตือนแบบทุกๆกี่เลเวลที่ฟาร์มเสร็จ แบบสมมติเราใส่แบบ 100 ปุ๊บ ใส่ 100 ปุ๊บ พอแบบเราไปนั่งอยู่ที่อื่นใช่ไหม ทีนี้เวลามันฟาร์มครบ 100 มันก็จะเด้งขึ้นมา Discord อ่ะ เออ ประมาณนั้น ทีนี้อันต่อไปก็ Server Time ก็นั่นแหละนี่ เปิดปิดตามปกติ อันที่ 2 Fast Attack ตัวนี้จะเป็นสลับแบบเวลากดฟาร์มแล้วมันจะตีอัตโนมัตินะ แต่ถ้าไม่กดฟาร์มก็ตีง่ายได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะโอ้ย เสียงรถ โทษโทษโทษ อ่ะ แบบสลับแบบคนที่แบบเอาไปตี <laughs> ผู้เล่นคนอื่นอะไรเงี้ย ก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะ กับ auto click อะไรเงี้ย ต่อไป Auto Soul Reaper Soul Reaper คือบอสฮาโลวีน แล้ว Auto Soul Reaper คืออะไร Auto Soul Reaper คือการสุ่มให้ได้ Hollow Essence อัตโนมัติ แล้วก็ตีบอสให้อัตโนมัติด้วย พี่ขอไม่โชว์แล้วกัน เอาเป็นว่ามันจะแบบกดปุ๊บ มันจะไปสุ่ม สุ่มพอได้ที่เสกปุ๊บ มันก็จะมาเสกแล้วก็ไปตีอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้น ต่อไป Auto Farm Bone ก็นั่นแหละ ฟาร์ม bone เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ เห็นไหมก็จะแบบบนก็จะขึ้นมา อะไรประมาณนี้ ทีนี้ Auto Farm Level ก็คือฟาร์มเลเวลตามปกตินั่นแหละ Auto Second World ก็ไปโลก 2 อัตโนมัติเมื่อเวลถึงอะไรอย่างเงี้ย Auto Third World ก็เหมือนกันอะ Auto Super Heyman คือ ทำหมัด Super Heyman อะ อันเนี้ย เนี่ย ต่อไป Auto Factory ตัวนี้อยู่โลก 2 นะ ก็คือตีโรงงานอัตโนมัติเมื่อโรงงานเปิด Auto Saber ก็ เขาบอกว่าห้ามใช้ก็ทำตามเขาแล้วกัน Auto Accessory ก็คือตัวนี้ จะสวมAccessory อัตโนมัติเมื่อเปิดเมนูอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อไป Auto Elite Hunter Elite Hunter คือบอส มี เอ้ย มันเป็น บอสไว้สำหรับทำดาบ อะไรวะ สักอย่างหนึ่งอะยามะไม่ก็ทุชิตะอะไรพี่จำไม่ได้วะ Auto Quest ส่งดอกไม้ก็คือ ส่งดอกไม้3 4น่าจะเป็นทำเผ่า awake มั้ง เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะสักอย่างหนึ่งอะ ทำไหมเนี่ย Auto เรนโกคุก็คือ ทำดาบเรนโกคุดาบไฟอะ Auto อิกโตเฮ้ยอะไรวะ Ectoplasm คือตีตัวผีในเรือผีอะจะได้ Ectoplasm มา โพวี1ก็คือกระบองเอเนลแหละ Library คือเปิดประตู Library ทำ Death Step Water Key ไว้สำหรับปลดล็อก mission ในการทำ Sharkman Karate อ่าฮะ Auto บา ฮะบาติโล quest ก็คือ ทำ quest ของ สักอย่างหนึ่งอะที่มันเป็น quest สำคัญของโลก2อะ Auto Sea Beast น่าจะ bug อยู่ที่เขาเขียนไว้ ก็คือตีเจ้าทะเลอัตโนมัติ Auto RIP Inda ลองมา ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ะ น่าจะเป็น อ๋อ เข้าใจละ RIP Inda กับลองมาอยู่โลก2นะ ก็คือตีบอสแอดมินอัตโนมัติ แล้วก็ตีลองมาอัตโนมัติด้วย ลองมาน่าจะเอาไว้สำหรับทำดาบทุชิตะ Auto ยามะซอสก็น่าจะเป็น ฟาร์ม elite อัตโนมัติ เมื่อฟาร์มครบแล้วก็จะไปรับดาบให้อะไรประมาณนั้นนะ Auto Carpenter ก็คือ คาร์เพนตี้ดาบซากุระ Auto Rainbow ฮาคิก็นั่นแหละ ทำ quest Rainbow ฮาคิอัตโนมัติ Auto Musketeer Hat ก็คือ ทำ มันเป็น quest สำคัญป่าวะสักอย่างหนึ่งอะนั่นแหละ Auto Holy Torch ก็คือ เป็น quest ไว้สำหรับทำดาบทุชิตะเพื่อเปิดประตูลองมา ต่อไปฟังก์ชัน player ฮะ ตัวนี้ auto stat ก็คือเปิดเขาเรียกว่าไง อัพ stat อัตโนมัติอะเอานี่ก็คือเปิดแล้วมันก็จะอัพ stat อัตโนมัติ ส่วนเซต1ถึง4ก็คือตามนั้นมันจะบอกว่าอัพอะไรบ้างอะไรเงี้ย ต่อไป lock level for redeem or code น่าจะเป็นเมื่อฟาร์มถึงเวลนั้นๆปุ๊บ มันจะใช้โค้ดทั้งหมดอัตโนมัติอะอย่างเช่น เราอยากให้มันใช้โค้ดตอนเวลอะไร แล้วก็พิมพ์ไป แล้วมันก็จะพอถึงปุ๊บมันก็จะใช้โค้ดอัตโนมัติอะเออเอาต่อไป lock level lock level ก็คือฟาร์มถึงเวลที่เรากำหนดปุ๊บ มันจะเด้งออกเซิร์ฟเองอะไรประมาณนั้นนะเอาไว้แบบสำหรับทำพวกทำร้านนี้มั้งทำร้านแบบฟาร์มให้ลูกค้าถึงเวลที่กำหนดปุ๊บก็จะเด้งออก lock berry ก็เหมือนล็อกเลเวลพอถึงเบอรี่ที่จะฟาร์มถึงเบอรี่ที่กำหนดปุ๊บมันจะเด้งพวกนี้ก็เหมือนกันอ่าฮะ ต่อไป Combat ก็คือพวกล่าค่าหัว เออ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ วันที่เนี่ยก็ตามนั้นนะช่วงนี้รู้สึกว่า Combat น่าจะบั๊กอยู่อ่ะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่ อ่าฮะ Island ก็คือ อะไรอะวาร์ปเกาะ เออ วาร์ปเกาะต่างๆ ก็จะมี Haunted Castle Mansion อะไรต่างๆ ทีนี้ก็ไปโลก1ไปโลก2ตอนนี้ก็เข้า re เซิร์ฟตอนนี้ก็สุ่มเซิร์ฟ ตัวนี้ก็สุ่มเซิร์ฟคนน้อย ตัวนี้ auto เอ้ย ไม่ใช่ดิ join pirate team อ่ะ เออ เวลาเข้าเกมมันจะไม่ให้เลือกฝั่งใช่ปะก็นั่นแหละ shop ก็ตามนี้ fruit auto buy fruit sniper คืออะไร คือสมมุติเวลาเราไป shop ใช่ไหม เดี๋ยว เวลาเราไป shop อะมันจะมีผลไม้ขายใช่ไหม ทีนี้เราอยากได้ผลอะไรเราก็เลือก สมมติพี่อยากได้ผล dark เนาะเรากด fruit sniper ไป เวลา fruit มาขายปุ๊บมันก็จะซื้อให้อัตโนมัติอะไรเงี้ย ทีนี้ auto random fruit คือตัวนี้แหละ random fruit Legendary Sword ก็คือซื้อดาบโซโลอะสามดาบอะดาบเล่มละ2 ล้านอะแต่รู้สึกว่าโลก3น่าจะไม่มีหรือเปล่า Auto Enchantment เอ้ย Auto Buy Enchantment ก็คือ Auto ซื้อสีฮาคินะ Auto Random Surprise ก็คือ Random Bone เออ Random Bone อันนี้ก็ถ้าไม่อยากเปิด auto ก็กดตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นสุ่ม ตัวนี้เป็น restart ตัวนี้เป็น สุ่มเผา ส่วน หมวดฮาคิก็คือ ซื้อ ability ต่างๆ พวกฮาคิเกาะ เดินชมจันทร์ อะไรประมาณนี้ โซ เอ้ย โซลุ แล้วก็ฮาคิสังเกตอะไรเงี้ย auto เอ้ย ไม่ใช่ ฟังก์ชันซอนก็คือซื้อดาบต่างๆ Fighting Style ก็คือซื้อหมัด พวก Black Leg อะไรเงี้ย พวก Jackman Dragon Talon ก็มีนะ ทีนี้ Random Fruit ก็น่าจะเป็น Random Fruit นี่จะน่าจะซื้อด้วยเยนมั้ง แต่ Changeless กับ Refund Stat เนี่ย น่าจะใช้ Fragment ก็คือเงินม่วงนะ สลับตรงนี้นะ แล้วตรงนี้จะใช้ Bone Accessory น่าจะเป็นซื้อ Accessory ต่างที่สามารถซื้อได้ที่เขาใส่มาให้เนาะ กันก็ซื้อกันต่างๆ Slingshot คาบูชะอะไรเงี้ย ต่อไป Miss หรือเปล่าไม่ใช่ อ่ะ ESP ไปหนึ่ง อ่ะ เอา ESP ก็ตามนั้นก็คือ บอกตำแหน่ง ตัวนี้ ESP Fruit ก็คือบอกตำแหน่ง Devil Fruit ESP Change ก็คือบอกตำแหน่งกล่อง แต่ว่ารู้สึกน่าจะบั๊กอยู่ ใช่บั๊กอยู่ ESP Flower ก็คือ Flower เอาไว้ที่เอาไว้ทำเผ่า Evo อ่ะ ตัวนี้สำคัญนะ ถ้าแบบผมเห็นคนถามเยอะมากเลย ESP Real Fruit ก็คือ เป็น พวกพาแอปเปิล แอปเปิล banana ไว้ทำให้สังเกต V2 อ่ะ อันนั้นแหละ เนี่ยเห็นไหมแอปเปิลอะไรเงี้ย TP Chest ก็ อ่านนะตรงเนี้ย <laughs> ผมไม่ใช้แล้วกัน TP Blue Flower TP Red Flower ก็จะเป็น ตัวนี้แหละ TP Blue Flower คือว่าไปหาดอกกุหลาบน้ำเงิน ที่เอาไว้ เอาไว้เผาอ่ะ ตัวนี้ก็ Red กุหลาบแดงแล้วกัน ทีนี้ ability Code Player ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ะ ไม่เคยใช้ แต่ถ้าให้เดาก็คือจะเป็นตัวขาวๆ Infinite All Race Infinite All Race พี่ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยว โอ้โห รู้เรื่องเลย ก็คือเปิด ability ทุกเผ่า อัตโนมัติ Infinite Kenaki Rate น่าจะเป็นเปิดฮาคิสังเกตแล้ว ระยะไม่จำกัด สำหรับ2 player นะ พวกมอนนี่มันน่าจะจำกัดอยู่เหมือนเดิม Clone lag server คือ โคลนตัวละครของเราอะให้มันเยอะๆแล้วมันจะ lag เว้ยเซิร์ฟมันจะ lag เอาไว้ปั่นแบบพวกเซิร์ฟปกติ เอ้ยแล้วทำไมมันอะไรเนี่ย Infinity Energy ก็คือ Stamina ไม่จำกัด เอ้ามันกระโดดไม่ได้วะ บั๊กอีกแล้วมั้งไม่เป็นไร Walk Speed ก็คือ Walk Speed ตามนั้นแหละ Walk on Water ก็คือวิ่งบนน้ำ No Dodge Cooldown ก็คือแบบ พุ่งตัว Q อะไม่มี cooldown No Clip คือวิ่งทะลุ เอา เฮ้ย น่าจะบั๊กอยู่ โอ้โห บั๊กเยอะเหลือเกิน ไปหนึ่ง Fly ก็คือบิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิดดีกว่า อ่ะ ทีนี้ grab all fruit ตัว grab all fruit นี่มาไม่มั่นเอ้ย ไม่แนะนำให้ใช้ว่ะ บางทีเวลาใช้มันจะมีเด้งด้วยนะ ก็ระวังด้วย แต่เด้งไม่ใช่โดนแบนนะ เด้งเพราะโดนเตะอะ Auto Store all fruit ก็คือ เก็บผลเอาไว้ใน store อะ ผลเอาไว้ในกระเป๋าอะ เออ แต่ถ้าผลซ้ำมันก็จะไม่เก็บนะ ถ้าตัวอักษรแดงก็จะเด้งขึ้นรัวๆก็ไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่ Auto Eat Fruit ก็คือน่าจะกินผลอัตโนมัติ Grab All Fruit ก็เป็นตัวนี้แหละ แต่เป็นแบบกด เอ้ย เดี๋ยวนะ Auto Eat Fruit นี่น่าจะต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะ น่าจะนะ แบบสมมติเราเปิดตัวนี้ไปได้ใช่ไหมแบบดึงผลมังกรแล้วปุ๊บก็กินอัตโนมัติอะไรเงี้ย ถ้าเราเลือกนะ Redeem all code ก็นี่แหละ ก็ redeem อัตโนมัติ FPS Boost ก็คือจะเป็นทำให้ภาพมันจะแบบภาพมันจะกากอะ เออ แล้วทีนี้มันจะลื่น FPS Boost สำหรับ KRNL อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าไม่เคยเปิด ส่วน Open Devil Fruit ก็คือเป็น เปิดหน้าต่างๆ อย่างนี้ อ๋อ อันนี้เป็น ดู skill Awake ตัวนี้จะเป็น บูโซ เอาไว้เลือกสีฮาคิ ตัวนี้เป็นเลือก title ตัวนี้จะเป็นเลือก เอ้ย ตัวนี้เป็นเปิดกระเป๋าผล ส่วน raid ตรงนี้ ก็ เวลาเราจะ raid ใช่ไหม เราก็ต้องมีผลก่อน หรือมี cooldown ไว้สำหรับซื้อชิปก่อนนะ ทีนี้กด Q Aura เอ้ย เปิดไปให้หมดแหละ เออ แล้วก็เลือกผลที่ต้องการ หรือว่าใครที่จะฟาร์ม fragment เปล่าๆก็ ไม่ต้องกด Auto Awake อะแล้วก็เลือก raid ที่เราไม่ใช่ผลเราอะแต่ของพี่มันเป็น Awake ไม่ได้อยู่แล้วนะ ทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นไปที่ห้อง Awake เอ้ย ไปที่ห้องก่อนที่จะเริ่มดันอะตัวนี้เป็นไปที่ห้อง Awake ส่วน Setting ก็นี่ UI Toggle คือเปิดปิด UI แล้วกัน อ่ะ ตั้งค่าเปิดปิด UI เงี้ย Fire Attack X2 ก็จะเป็นตีไวขึ้น เวลาเปิดฟาร์มอ่ะ เออ มันก็จะตีไวขึ้น Hide Hitbox ก็คือ เวลาเราเปิดใช่ไหม มันจะมี เอ้ย เวลาเราเปิด auto farm มันจะมี Hitbox ที่มันเป็นระยะไกลอ่ะ ตีระยะไกลอ่ะ เออ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นกล่อง แต่ถ้าเราไม่อยากเห็นกล่องแล้วก็กด Hide Hitbox อ่ะ เออ Bring Mob ก็คือเหมือนดูดม็อบมาที่เราอ่ะ เวลาฟาร์มอ่ะ เออ อุ้ย อ่ะ Auto Ken ก็คือเปิดฮาคิสังเกตอัตโนมัติ Auto Haki ก็คือเปิด Blue Soul อัตโนมัติ Mob Invisible ก็คือม็อบล่องหน เออ Image ก็คือตัวนี้จะเป็น Custom GUI มั้ง ประมาณนั้นแหละ ก็เป็นเลือกอะไรต่างๆที่เขามีให้ อ่าฮะ ตัวนี้เป็นสีของการ custom เมื่อกี้ ส่วนตัวนี้คือ transparency หรือเปล่าวะ คืออะไรวะ ไม่รู้วะ ส่วน title scale นี่น่าจะหมายถึงคำตรงเนี้ย เออ ส่วน skill setting ก็น่าจะเป็น auto skill อ่ะ ทีนี้ย้อนมาหน้าตรงนี้บ้าง พี่เหลืออธิบาย เวลาเราจะเปิดฟาร์มอะไรอะเราต้อง เรียกว่าอะไรอะเราต้องเรียกอาวุธก่อนนะ ไม่งั้นแบบเปิดปุ๊บมันจะยืนค้าง ยกตัวอย่างให้ดูไม่ได้วะ มันเอาเป็นว่าถ้าเราไม่เลือกอาวุธอะมันจะยืนค้างแล้วกัน ส่วนถ้าใครแบบตายเกิดใหม่เงี้ย แล้วอาวุธไม่ขึ้นก็กด Refresh Weapon Farm Mode Farm Mode คืออะไร Farm Mode คือ โหมดที่ 1 คืออยู่บนหัวม็อบ โหมดที่ 2 คือ auto farm แล้วไปอยู่หลังม็อบอะเออ นั่นแหละ Auto Mastery ก็คือตามนั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาสอนแล้วกัน พวกเนี้ย พวกเมนูฟาร์ม mastery อะ ฟาร์มบอสก็คือนั่นแหละ ฟาร์มบอส ก็กดเลือกบอสไปแล้วก็อะไรต่างๆ ส่วน auto all boss แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟาร์มบอสทุกตัว แล้วก็รับ quest ตัวนี้จะเป็นฟาร์มบอสทุกตัวแบบไม่รับ quest ตัวนี้จะเป็นฟาร์มบอสที่เราเลือก เออ ตามนั้นแหละ โอเค แล้วก็นะ ลืมอีกอันหนึ่งอีก ทีนี้เห็นสังเกตตรงนี้นะ multi มันจะมี multi กับ single ไว้ multi ไว้สำหรับ เรียกว่าไง multi จะเปิดใช้ด้วยกันได้ประมาณนี้แต่ซิงเกิล เอ้ย อธิบายไงดีวะ แบบ multi อ่ะ มันจะใช้กับเมนู multi ได้ แต่ซิงเกิลอ่ะ มันจะเปิดได้แค่เมนูเดียวเท่านั้น มันจะทับกับอันอื่นไม่ได้ สมมุติแบบ multi อ่ะ เราเปิดกี่อันก็ได้อะที่มันเป็น multi อ่ะ แต่ซิงเกิลอ่ะ มันเปิดได้แค่ทีละอันอ่ะ แล้วก็ต้องปิด multi ไปด้วย เออ นั่นแหละ แบบเนี้ย ผมจะแบบสมมุติเราอยากซิงเกิลกับซิงเกิลเนี่ย มันก็ไม่ได้นะ เออ แต่ถ้าจะ multi กับ multi อ่ะ มันใช้ได้ นั่นแหละ โอเค คลิปนี้ก็ โอ้โห คลิปนี้ก็จบละ ว่าไง โอ้โห คลิปนานมั้งเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห รถมาอีกแล้ว รอไปก่อน นะ คลิปนี้ก็จบละ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย เออ subscribe อะไรเงี้ย เออ โอเค ไปละ